สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ รายวิชาภาษาไทยนักเรียนกลับมาเจอกับครูหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ สำหรับชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนการเขียนสรุปใจความสำคัญไปแล้วใช่ไหมเอ่ย วันนี้ครูก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ มานำเสนอให้แก่นักเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเขียนแผนภาพความคิด อ่าแผนภาพความคิดหรือแผนผังมโนทัศน์นะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วตอนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูหนึ่งก็จะมาเพิ่มเติมข้อมูลแล้วก็มาทบทวนเนื้อหาให้นักเรียนอีกรอบเพื่อที่จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ การเขียนแผนภาพความคิดหรือแผนผังมโนทัศน์คืออะไร ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ว่าการเขียนในลักษณะที่เราเรียนกันมีกี่รูปแบบครั้งที่แล้วครูสอนนักเรียนไปมีกี่รูปแบบคะ ใครจำได้บ้างว่ามีกี่รูปแบบเอ่ย การเขียนแผนภาพความคิดหรือแผนผังมโนทัศน์นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันค่ะ อ่ะ เรามารู้ความหมายคร่าวๆกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าการเขียนแผนผังความคิดคือการถ่ายทอดความคิดจากสมองลงในกระดาษแผ่นเดียว ย้ำนะคะว่าลงในกระดาษแผ่นเดียว โดยให้เขียนประเด็นหลักไว้ตรงกลาง อ่า ประเด็นหลักไว้ตรงกลาง เขียนประเด็นรองไว้รอบรอบประเด็นหลัก ประเด็นย่อยล้อมรอบประเด็นรอง แยกออกมาโดยการใช้ภาพ สีเส้นและการโยงใย ให้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน แต่ละประเด็นจะเป็นคำสำคัญสั้นๆ มีความหมายชัดเจน อ่ะ จากความหมายตรงนี้เรามาดูกันก่อนว่า เขาบอกว่าแผนผังความคิดเนี่ย เป็นการถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดความคิดจากสมองลงในกระดาษแผ่นเดียว โดยเขียนประเด็นหลัก ประเด็นหลักนะคะ ไว้ตรงกลาง เขียนประเด็นรอง ล้อมรอบประเด็นหลัก และ ประเด็นย่อยล้อมรอบประเด็นรอง แสดงว่ามันจะมีสเต็ปของมันใช่ไหมคะ มันจะมีหลักรอง ย่อย หรือว่าจะย่อยย่อยย่อยไปอีกนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือประเด็นไหนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ตรงนี้ค่ะ ใช้ภาพ สีหรือเส้นหรือการโยงใยนะคะ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละหัวข้อเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดนะคะ หนึ่ง เขียนประเด็นหลักตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ อ่า เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนความหมายของมันเลย เขาบอกว่าประเด็นหลักให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ แล้วก็จะให้เป็นใจความที่เด่นชัดที่สุดจะได้รู้ว่ามันเป็นแผนผังความคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ สอง เขียนประเด็นรองที่สัมพันธ์ประเด็นหลักไว้รอบๆ แหม เห็นไหม นี่ ขออนุญาตตรงนี้ อ่ะ นี่ประเด็นหลักอยู่ตรงกลาง ต่อไปเขาบอกว่าประเด็นรองให้อยู่ล้อมรอบ อ่ะ ครูทำให้ดู อ่า ประเด็นรองให้อยู่ล้อมรอบประเด็นหลัก อ่า เราต้องมีเส้นเชื่อมสัมพันธ์มันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนประเด็นย่อยๆที่เป็นประเด็นรองแต่ออกไปรอบๆเรื่อยๆ อ่า เมื่อมีประเด็นหลัก ประเด็นหลัก ประเด็นรองยังมีประเด็นย่อยเราก็ต้องแตกออกมา อ่า ครูทำให้ดูนิดนึงนะคะ อ่า มีเส้นโยงใยความสัมพันธ์ด้วย ครูใช้สีแบ่งประเด็นด้วยนะ เห็นไหม สี่ มีการใช้เส้นสีภาพหรือลักษณะประกอบตกแต่งเพื่อสื่อความหมายเป็นตัวแทนความคิดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อ่า เห็นไหมของครูอันนี้ที่ตัวอย่าง ครูใช้สีใช่ไหม ใช้สีมาแบ่งว่าไหนคือประเด็นรอง อันนี้ประเด็นหลัก ประเด็นรอง แล้วก็ประเด็นย่อยนั่นเองนะคะ เราจะใช้สีแบ่งแบบนี้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ แล้วก็เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนำมาทบทวนอีกครั้งนะคะ ห้า เขียนคำสำคัญ keyword บนเส้นและเส้นเชื่อมโยงให้เชื่อมโยงกัน แต่ความคิดของหัวข้อเรื่องสำคัญแต่ละเรื่อง ในข้อสาม ออกเป็นกิ่งๆหลายกิ่งโดยเขียนคำหรือวลีบนเส้นที่แตกออกไปนะคะ อ่า เขาบอกว่าเหมือนในข้อสาม ข้อสามบอกว่าอะไรเขียนประเด็นย่อยที่สัมพันธ์กับประเด็นรอบๆใช่ไหม ในลักษณะนี้นะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ครูวาดอีกหนึ่งครั้งนะ ประเด็นหลัก ประเด็นรองพวกประเด็นย่อย ถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้ เราสามารถเขียนเนื้อความไปได้ค่ะนักเรียน เขียนเนื้อความไปตรงนี้ นี่ เขียนเนื้อความที่เส้นออกไปเลยก็ได้นะคะ เราได้รู้ว่านี่คือประเด็นย่อยนะคะ ส่วนมากข้อความตรงเนี้ย เราจะใช้เป็นคำสั้นๆ เพื่อให้อ่านให้อธิบาย เป็นคำสั้นๆ เป็น keyword ของคำอ่านแล้วก็ทุกคนจะเข้าใจนะคะ ข้อหก ไม่มีการตีกรอบให้คิดตามอิสระมากที่สุด อืม เขาบอกไม่มีการตีกรอบ แสดงว่าเราจำเป็นต้องวาดรูปไหม เราไม่จำเป็นต้องวาดรูปนักเรียนอาจจะขีดเป็นเส้น อ่า ตรงนี้ตรงกลางเป็นรูปสมองใช่ไหม แล้วแต่ออกมาเป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเส้น แบบนี้ก็ได้นะคะ พอประเด็นรองนักเรียนก็ทำเส้นออกไปอีก เขียนเส้นออกไปอีก แล้วถามว่าเออแล้วครูขาเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามัน ในประเด็นหลักในประเด็นรองก็ตามข้อสี่ไงคะเขาบอกว่าให้นักเรียนใช้สี หรือว่าลักษณะของเส้นในการบอกว่าไหนคือประเด็นหลักประเด็นรองหรือประเด็นย่อยนั่นเองนะคะ ข้อเจ็ดบอกว่า กระดาษที่ใช้ ไม่มีเส้นหรือมีลายตกแต่ง Mind Mapping ที่เขียนด้วยความสนุกสนานตามใจชอบแสดงว่า Mind Map เขาใช้กระดาษ เอ สี่ ทำนะคะหรือว่าใช้กระดาษที่แผ่นใหญ่กว่า เอ สี่ แต่ต้องไม่มีเส้นและไม่มีลายนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ลักษณะของแผนภาพความคิดกันค่ะแผนภาพความคิดวันนี้ครูนำมาเสนอทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบที่หนึ่งที่ครูจะนำเสนอก็คือรูปแบบแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได อ่ะแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดนะคะก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เราจะเขียนหัวข้อหลักไว้ด้านบน หรือเราจะเขียนหัวข้อหลักไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็แตะเป็นประเด็นย่อยๆๆนะคะสำหรับแผนภาพความคิดลักษณะของขั้นบันไดนะคะเราจะนิยมใช้ใน Mind Mapping ที่รู้หรือว่าระบุแน่ชัดว่ามีกี่ข้อมันอ่านอาจจะใช้เป็น วิธีการทำอาหารวิธีการทำขนมไทยสมมตินักเรียนได้หัวข้อว่าวิธีการทำขนมทองหยิบอ่านักเรียนได้หัวข้อว่าวิธีการทำขนมทองหยิบ นักเรียนก็เขียนเลยว่าวิธีการทำขนมทองหยิบอ่าเป็นหัวข้อหลักตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เขียนลงไปเลยอ่าวิธีการทำขนมทองหยิบข้อหนึ่ง ขึ้นไปข้อสองขึ้นไปข้อสามขึ้น สี่และข้อห้าทำอะไรบ้างนะคะเห็นไหมพอแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของขั้นบันไดใช่ไหมขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าดังนั้นแผนภาพความคิดแบบขั้นบันไดนะคะครูแนะนำให้ใช้ ในลักษณะของงานที่เป็นแบบมีวิธีการหรือมีขั้นตอนที่แน่ชัดนะคะเพื่อให้เราได้สามารถวางรูปแบบได้แบบง่ายๆแล้วก็แผนผังความคิดจะได้ออกมาสวยงามด้วยนะคะ แบบที่สองแผนภาพความคิดแบบโครงสร้าง แผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะเรามาดูกันค่ะ เห็นไหมลักษณะคุ้นๆไหมที่ครูยกตัวอย่างมานะคะเป็นเรื่องสัตว์นะคะ เห็นไหมเราจะใช้หัวข้อหัวข้อหลักไว้ตรงนี้ค่ะเป็นโครงสร้างอย่างไรเป็นโครงแล้วเชื่อมโยงต่อมาต่อมานะคะหัวข้อสัตว์เราแบ่งเป็นสองประเภทหนึ่งเลี้ยงลูกด้วยนมสองสัตว์เลื้อยคลาน เลี้ยงลูกด้วยนมมีอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนไปสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้างนักเรียนก็แตะประเด็นออกไปนะคะ อันเนี้ยแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะครูแนะนำให้ใช้กับหัวข้อที่เป็นลักษณะย่อยๆหรือว่า เนื้อความไม่เยอะนะคะเพราะถ้านักเรียนใช้แผนภาพโครงสร้างที่มีเนื้อความอธิบายเยอะๆค่ะมันจะดูไม่รู้เรื่องนะคะแล้วมันก็ทำให้แผนภาพความคิดอันนี้ไม่สละไม่สลวยและไม่สวยงามนะคะ แบบสุดท้ายค่ะ แบบนี้ครูมั่นใจว่านักเรียนของเรานะคะถนัดที่สุดนั่นก็คือแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม มาดูกันค่ะ นี่ลักษณะแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะ นั่นก็คือมีหัวข้อหลักอยู่ตรงกลาง แบ่งออกหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอมีหัวข้อย่อยอ้าวข้อรอง ก็แตกออกไปหัวข้อย่อย หัวข้อรอง หัวข้อย่อย เห็นไหมคะ หัวข้อรอง หัวข้อย่อย ซึ่งในที่นี้นะคะเขาใช้สีในการแบ่งเห็นไหม นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าอ่ะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีเนื้อหาเดียวกัน นี่เดียวกัน สีชมพูเดียวกัน สีเขียวเนื้อหาเดียวกัน และสีส้มเนื้อหาเดียวกัน เห็นไหม พอเป็นแบบนี้ นักเรียนก็ดูง่าย ครูก็ดูง่าย แล้วก็เป็นการสรุปคำแบบสั้นๆด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหม เขาใช้คำสั้นๆเอง ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวมีใคร มีตากับยาย พ่อแม่ พี่น้อง ปู่ย่า เห็นไหม ใช้คำสั้นๆ แต่อ่านแล้วเราเข้าใจนะคะ ก็คือการเอา keyword สำคัญนั่นเองมาเขียนค่ะ นี่ก็เหมือนกันที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องตีกรอบใช่ไหม เขาบอกว่าการเขียนแบบภาพความคิดไม่จำเป็นต้องตีกรอบ อันนี้เราใช้คำว่าข้าวเกรียบอ่า หัวข้อเขาบอก หัวข้อของเขาเป็นการเป็นขนมหนึ่งชิ้น เขาแตกออกมาเป็นเส้นเห็นไหม เป็นรูปใยแมงมุม โดยแต่ละเส้นเขาก็จะใช้สีใช่ไหมนักเรียนที่เมื่อกี้เราบอกว่าแล้ววิธีการทำก็คือให้ใช้สีใช่ไหม เห็นไหม หัวข้อนี้เขาก็ใช้หนึ่งสี นี่คนละหัวข้อนะคะ หัวข้อนี้ขั้นตอนการทำหนึ่งสี เคล็ดลับหนึ่งสี ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เราเรียกว่าหัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อรองนะคะ นี่ หัวข้อรองของเขาอยู่บนเส้นเลย และที่แตกแขนงออกมาก็คือหัวข้อย่อย แต่เขาใช้วิธีการแบ่งก็คือใช้สีในการแบ่งประเด็นหัวข้อนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเขียนไม้แผนภาพความคิดแผนผังมโนทัศน์นะคะ ซึ่งวันนี้ครูนำเสนอไปมีทั้งหมดสามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบการทำแบบขั้นบันได รูปแบบที่สองก็คือการเขียนแบบโครงสร้าง และรูปแบบที่สามก็คือการเขียนแบบแผนภาพใยแมงมุมนะคะ ซึ่งวันนี้ครูให้ประเด็นมาหนึ่งประเด็นแล้ว ครูเอาประเด็นสำคัญไว้ตรงกลาง ขนมไทยไร้เทียมทาน ทีนี้นักเรียนค่ะ นักเรียนต้องทำแผนภาพความคิดเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานให้ครู นักเรียนจะแบ่งเป็นประเด็นอะไรบ้างคะ มันจะแบ่งเป็นหนึ่ง ตัวละคร สอง เหตุการณ์ในเรื่อง สาม ขนมที่เจอ สี่ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่นักเรียนนักเรียนสามารถออกแบบแผนผังความคิดเรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะ และอย่าลืม ทำเสร็จแล้วระบายสี เวลาระบายสีอย่าลืมว่าต้องระบายสีให้เป็นประเด็นประเด็นไปอ่ะอาจจะใช้หัวข้อที่หนึ่งสีแดง ครูแบ่งสีแดงเป็นหัวข้อที่หนึ่ง ครูแบ่งสีส้มเป็นหัวข้อที่สองอ่ะประเด็นย่อยครูก็แบ่งออกมานะคะ ต่อไป หัวข้อที่สามครูใช้สีฟ้าอ่ะครูก็เอาหัวข้อย่อยของครูออกมา แต่อย่าลืมว่าเราต้องใช้สีเดียวกันนะ เพราะว่าเราจะได้ดูง่ายแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายนะคะ หัวข้อที่สี่ครูใช้สีเขียว ประเด็นย่อยครูก็ทำออกมานะคะอ่ะครูหวังว่านักเรียนพอจะเข้าใจแล้ว แล้วก็อย่าลืมทำงานมาให้ถูกต้องด้วยนะคะ ครูสอนไปแล้วนะว่าทำยังไงสำหรับการเขียนแผนผังมโนทัศน์หรือว่าแผนภาพความคิด อย่าลืมทำแล้วก็นำมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ก็ ครูขอจบชั่วโมงนี้ไว้เพียงแค่นี้เลยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ